หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ การเรียนประวัติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ความสำคัญของพระพุทธศาสนา มาตรฐานการเรียนรู้สู่ตัวชี้วัด มาตรฐานสอน หนึ่งจุดหนึ่ง รู้และเข้าใจประวัติความสำคัญของศาสดาหลักธรรมของพระพุทธศาสนาที่ตนนับถือและศาสนาอื่นมีศรัทธาที่ถูกต้องยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ตัวชี้วัดส หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับหนึ่ง วิเคราะห์ความสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือในฐานะที่เป็นมรดกทางด้านวัฒนธรรมและหลักในการพัฒนาชาติค่ะเรามาเรียนรู้ประวัติและความสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเลยค่ะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเกิดในประเทศอินเดียก่อนพุทธศาสนาประมาณ หนึ่งพัน ปีขึ้นไป พระพุทธเจ้าขณะยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ก็ได้ไปศึกษาคำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูจนจบไตรเพท จบโยคะ และหมดคำสอนของพระอาจารย์คือพระอาจารย์อาฬดาบสกับอุทกดาบส ศาสนาพราหมณ์ฮินดูไม่มีองค์พระศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนาที่เป็นมนุษย์เหมือนศาสนาอื่นๆ แต่ก่อรูปขึ้นจากลัทธิบูชาธรรมชาติ และมีวิวัฒนาการเป็นลัทธิบูชาเทพเจ้าต่างๆหลายองค์ดังที่อยู่ในปัจจุบัน ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุด กำเนิดขึ้นที่ประเทศอินเดียนะคะ อยู่คู่กับสังคมไทยมาโดยตลอด จะเห็นได้จากการประกอบพระราชพิธีต่างๆนะคะ เช่น พระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก พระราชพิธีจองเปรียง พระราชพิธีพืชมงคล พระราชพิธีอื่นๆที่เราเห็นกันมากมาย ศาสนาพราหมณ์ฮินดูไม่มีศาสดานะคะ แต่นับถือเทพเจ้าสามองค์ ได้แก่พระพรหม พระวิษณุ และพระศิวะค่ะเรามาดูพิธีกรรมสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ เป็นศาสนาที่มีพิธีกรรมเป็นส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งของศาสนา เพราะชาวฮินดูทุกวรรณะย่อมมีขนบธรรมเนียมประเพณีเฉพาะที่ต้องประพฤติตามที่กำหนดไว้สำหรับวรรณะของตน และกฎประเพณีส่วนรวมที่ต้องปฏิบัติสำหรับทุกชั้นวรรณะ โดยแบ่งออกเป็นสี่หมวดดังนี้ หนึ่ง กฎเกี่ยวกับการแต่งงาน จะแต่งงานนอกวรรณะของตนไม่ได้ แต่ผู้ชายพราหมณ์จะแต่งงานกับผู้หญิงวรรณะอื่นได้ เรียกว่าอนุโลม ส่วนผู้หญิงเป็นพราหมณ์จะแต่งงานกับผู้ชายวรรณะอื่นไม่ได้ เรียกว่าปฏิโลม สอง กฎเกี่ยวกับอาหารการกิน มีข้อกำหนดว่าสิ่งใดกินได้ สิ่งใด ได้กินไม่ได้นะคะ และข้อกำหนดว่าบุคคลวรรณะใดปรุงอาหารให้คนวรรณะใดกินไม่ได้ เช่น วรรณพราหมณ์ไม่กินอาหารที่คนวรรณะอื่นทำ เป็นต้น สาม กฎเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ ต้องประกอบอาชีพที่กำหนดไว้สำหรับคนในวรรณะนั้นๆเท่านั้น สี่ กฎเกี่ยวกับสถานที่อยู่อาศัย ในสมัยโบราณมีกฎห้ามชาวฮินดูมีถิ่นฐานบ้านเรือนนอกเขตประเทศอินเดีย และห้ามเดินเรือในทะเล แต่ปัจจุบันไม่ถือแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เกี่ยวกับประวัติที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูสอนได้นะคะ จะดูซ้ำๆกี่รอบก็ได้นะคะ ครูมีวิดีโอเกี่ยวกับประวัติของศาสนาพราหมณ์ฮินดู มาให้นักเรียนได้ดูเพิ่มเติม นะคะ เพิ่มเติมที่ครูสอนไป นะคะ ไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
มนุษย์ทุกยุคทุกที่ในประวัติศาสตร์ต่างสงสัยว่าเรามาจากที่ใด เกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน ศาสนาคือระบบความเชื่อที่เจริญและมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ เพื่อไขปริศนาเหล่านั้นและปริศนาอื่นๆ ที่รู้สึกว่าบางคำถามมีเพียงศรัทธาเท่านั้นที่ตอบได้ และสัญชาตญาณยังได้บอกว่าเรายังคงต้องตอบคำถามต่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา มีอำนาจเหนือเรา หรือเป็นเหมือนสิ่งที่เราถือกำเนิดขึ้นมา และจะต้องกลับไปสู่ที่นั่น ฮินดูหมายถึงศาสนาของอินเดีย ไม่ใช่ศาสนาเดียว แต่รวมความเชื่อคล้ายๆกัน และการเคารพต่างๆไว้ด้วยกัน เกิดขึ้นเมื่อ ห้าพัน ปีก่อน ตั้งแต่ยุคพระกฤษณะ ผู้เปี่ยมคุณธรรม จนถือกันว่าเป็นร่างอวตารของพระวิษณุ ผู้จุติลงมาเกิดในร่างของมนุษย์ ทรงสอนว่าทุกชีวิตเป็นไปตามกรรม คือกฎแห่งเหตุและผล เราต้องปฏิบัติตามหน้าที่ซึ่งหมายถึงธรรมะ ตามฐานะของตนในสังคม โดยไม่ต้องกังวลถึงผล เมื่อตายเราจะไปเกิดในร่างใหม่ หากทำตามธรรมะของตน และทำหน้าที่ในชาติก่อนอย่างเหมาะสม จะได้รับกรรมดี ส่งให้วิญญาณอยู่ในระดับสังคมสูงขึ้น ชีวิตในชาติหน้าจึงขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทำในชาตินี้ วงล้อการเกิดใหม่นี้เรียกว่าสังสารวัฏ ผู้ที่เคร่งศาสนาอาจดำรงชีวิตที่มีกรรมดีมากพอจะหลุดพ้นสังสารวัฏได้ การหลุดพ้นเรียกว่าโมกษะ ฮินดูสอนว่าทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียวทั้งจักรวาลคือสัจธรรมเดียวอยู่เหนืออื่นใดเรียกว่าพรหมัน พรหมันมีเพียงหนึ่งเดียวแต่ประกอบด้วยเทพจำนวนมากแต่ละองค์มีบทบาทคุณสมบัติและรูปลักษณ์ต่างกันตามธรรมเนียม พระพรหมคือผู้สร้าง พระวิษณุคือผู้รักษาบางครั้งทรงร่างมนุษย์ พระศิวะคือผู้ทำลายหรือนาฏราช ทุรคาหรือพระมารดาผู้ปกป้องที่ดุดัน พระคเนศมีเศียรเป็นช้าง เป็นองค์อุปถัมภ์ความสำเร็จ ฮินดูเป็นศาสนาใหญ่อันดับสามของโลก ชาวฮินดูส่วนมากอยู่ในอินเดีย แต่ก็อาศัยอยู่ทุกทวีป มีถึง หนึ่งพัน ล้านคน เอาล่ะลองไปดู
พราหมณ์ ชนกลุ่มหนึ่งทางภาคใต้ของประเทศไทย ที่สืบเชื้อสายมาจากชนชั้นวรรณะพราหมณ์ในประเทศอินเดีย เนื่องจากในสมัยโบราณ อินเดียได้แบ่งชนชั้นในสังคมฮินดูออกเป็นสี่วรรณะ คือวรรณะพราหมณ์ วรรณะกษัตริย์ วรรณะแพศย์ และวรรณะศูทร วรรณะพราหมณ์เป็นนักบวชผู้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อติดต่อกับเทพเจ้า จึงทำให้มีการเผยแพร่ศาสนาและวัฒนธรรมพราหมณ์ออกไปอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในเอเชียอาคเนย์ เช่นเขมร ชวา โดยเฉพาะคาบสมุทรมาลายูและทางภาคใต้ของประเทศไทย จึงทำให้พราหมณ์เข้ามาเผยแพร่ศาสนาในเมืองพัทลุงกว่าพันปีล่วงมาแล้ว ซึ่งเล่าขานเป็นตำนานท้องถิ่นสืบต่อกันมาว่า ในสมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้ปราบปรามแคว้นกลิงคราชในประเทศอินเดีย ทำให้ชาวเมืองต่างๆได้รับความเดือดร้อนเพราะภัยสงคราม ชาวอินเดียพากันอพยพมายังแหลมมาลายู ส่วนหนึ่งได้ขึ้นฝั่งที่เมืองท่าปะเหลียน เรียกชื่อในสมัยนั้นว่าปะแลนดา หรือปะลันดา แล้วเดินทางขึ้นบกข้ามแหลมมาลายูมายังเมืองพัทลุง ทางช่องเขาตระ ตำบลตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง ชาวอินเดียบางส่วนได้เดินทางต่อเข้าไปในเขตอำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง โดยล่องเรือลงไปตามลำน้ำฝาละมี และขึ้นฝั่งตั้งถิ่นฐานครั้งแรกที่บ้านท่าทิศครู ตำบลหานเทา อำเภอปากพยูน ชาวอินเดียเหล่านี้ได้นำศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาเผยแผ่ให้แก่ชาวเมืองจนแพร่หลาย อีกทั้ง
ดูวิดีโอแล้วเป็นยังไงบ้างคะนะคะคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ต่อไปเรามาสรุปนะคะศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะคะศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดกำเนิดขึ้นที่ประเทศอินเดียศาสนาพราหมณ์ฮินดูอยู่คู่สังคมไทยมาโดยตลอดจะเห็นได้ว่าในการประกอบพิธีต่างๆได้นำพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาใช้เช่นพระราชพิธีราชาภิเษกพระราชพิธีจองเปรียงพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ นะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูไม่มีศาสดานะคะแต่นับถือเทพเจ้าสามองค์นะคะได้แก่พระพรหมพระวิษณุและพระศิวะนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะหน้า ยี่สิบเอ็ด ถึงหน้า ยี่สิบสอง ในหนังสือสังคม แล้วนำกลับมาส่งในวันเปิดภาคเรียนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องออกไปไหนก็ให้ใส่แมสนะคะ พยา- พยายามล้างมือและพกแอลกอฮอล์ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ